อันนี้เลยครับ
กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เราพามา ที่ชุมชนแถววัด ดุสิตนะครับ เรามาดูภาพที่ ทุกๆท่านอาจจะ ไม่เชื่อว่ายังมีอยู่นะครับในกรุงเทพ ขณะนี้กำลัง เดินหน้าหาเสียงในชุมชนเล็กๆนะครับ
มาจากแม่เจ้าพระยาครับ
อันนี้ไม่ได้ออกเจ้าพระยาออกออกตรงนี้
ออกนี้
ออกตรงนี้ครับ
มันมีประตูกั้นอยู่กับประตูน้ำ
ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสอง ยี่สิบสองพฤษภา
ยี่สิบสองพฤษภานะครับเบอร์แปด
ครับผม
โทษนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อย
ครับ
ขอโทษนะพี่
เฮ้ยโอ้
อันนี้นี่
ลองดูที่พื้นนะครับทุกๆท่าน และนี่คือความเป็นอยู่นะครับ ของชุมชนแถบนี้ ดูที่พื้นครับ และนี่คือความเป็นอยู่ของชุมชนแถบนี้ชาวบ้านต้องอยู่กับบริเวณพื้นที่แบบนี้ โดยไม่มีใครเข้ามาดูแล
ตามคนนี้
นี่นะครับ
เชิญครับ ครับ
ครับผม
ไง ไปดีไหม
และมีบ้านที่ถูกรื้อถอนนะครับ
ถ้าเป็นแล้วช่วยเหลือประชาชนด้วยนะคะเบอร์แปดเนี่ย
เดี๋ยวเราจะตามไปที่อาจารย์ชัชชาติก่อนนะครับ
เลือกกันให้เยอะเลย
นี่ยี่สิบเอ็ดคน
นี่ที่วัดเหมือนกัน
ที่วัดยาวไปตรงถึงแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้เยอะมากเลย
เฮ้ยตรงนี้เลอะรื้อแล้วเหรอ
รื้อแล้วพี่ตอนนี้
ก็เจอเลยเนี่ย
ก็จะ
นี่ทำอะไรนี่
เอ่อตรงนี้ต้องทำโครงการของศรีราชค่ะเป็นหอเป็น
โอ้
อาจารย์ครับเมื่อสักพื้นที่เมื่อสักครู่เป็นยังไงบ้างครับมันเกิดอะไรขึ้นหรือ
เราก็เป็นที่ในวัดนะครับก็คงโดน น่าจะมีเรื่องการถูกไล่รื้ออะไรเงี้ยก็เป็น ที่อยู่แบบผิดกฎหมายครับ เข้าใจว่างั้นนะก็คงเป็นปัญหาระหว่างชุมชนกับทางวัดซึ่งต้องเดี๋ยวต้องคงมีกรรมการตั้งมาดูแลกันอีกทีหนึ่ง เข้าใจว่าเป็นพื้นที่ที่มีเจดีย์อยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นพื้นที่โบราณสถานนะครับ
เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนพอสมควรเลยนะครับ เรื่องนี้ต้อง ใช้ประสบการณ์และใช้ข้อมูลอย่างลึกซึ้งเพื่อในการแก้ปัญหานี้ และอย่าลืมวันนี้วันที่แปด เราไปเจอกันที่สะพานพระรามแปดเลือกเบอร์แปดชัชชาติสิทธิพันธุ์
เฮ้ย ตังร่วง อืม
ใช่ครับมีผู้นำชุมชนพาเดินครับ
เฮ้ย โอเค โอ้ยตอนตอนเย็นเลย ผมดูนะว่าเสร็จ
อาจารย์ครับก่อนไปพระรามแปดเชิญชวนอีกรอบหนึ่งครับ
ครับเดี๋ยวเย็นนี้พระรามแปดครับประมาณห้าโมงครึ่งมั้ง ห้าโมงห้าโมงครึ่งก็เต็ดแดดเริ่มตกไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะริมสะพานพระรามแปดกันนะครับตอนนี้เราจะมาลงชุมชนก็จะเป็นสภาพ ที่ ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะมีเด็กมีอะไรเงี้ยนี่ผมว่านี่อาจจะไลฟ์ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเห็นหน้าน้องๆอะไรเงี้ยเยาวชนซึ่งจะมีแบบคนพิการซ้ำซ้อนอะไรด้วยก็ต้องขอ แป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พระรามแปดดีกว่า
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พระรามแปดนะครับ
นะครับขอประทานโทษพวกเรานะครับเพราะเดี๋ยวจะมีชุมชนที่เราจะไปเยี่ยมหลายชุมชนอ่ะก็จะแบบหลายหลายหมู่บ้านบ้านก็อาจจะมีปัญหาอะไรนิดหน่อยครับ
วันที่แปดสะพานพระรามแปดเลือกเบอร์แปดนะครับแล้วเจอกันที่สะพานพระรามแปดขอบคุณครับ
ตรงนี้